มัน พุ่งขึ้น ไม่เคยยอมจม ทุกทางตัน ย่อมมีทางออกถ้าร่วมมือ ถ้าอยากรู้ว่าบนจุดสูงสุด เสียงซ่ามันดังกึกก้องต่างจากความเงียบที่ก้นแก้วยังไง ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ร่างกายเป็นกลไกซับซ้อนค่ะ แต่จะทำแบบนี้ได้ร่างกายต้องฝึกฝนค่ะ
ใหม่ วีฟิตน้ำนมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสีม่วงสัญชาติไทย วิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ แคลเซียมและเหล็กสูง
นี่แหละ น้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ของคนไทย
วีฟิตน้ำนมข้าวจากข้าวเกษตรอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ เทศกาลเจอิ่มบุญกับวีฟิต
อัมพลฟู้ด
เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภานิติบัญญัติแห่งชาติขอเชิญชวนร่วมบริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านธนาคารทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน ถึง ห้า ธันวาคมนี้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด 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 ถึง แปด สายด่วน หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
สนับสนุนข่าวโดย
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
รักษาการรัฐมนตรีสาธารณสุขเยเมนได้ออกมากล่าวโทษชาติพันธมิตรนะคะซึ่งมีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำในการโจมตีกรุงซานาได้ฆ่าชีวิตประชาชนไปถึง แปดสิบสอง คนค่ะ นายกาซีอิสมาอิลรักษาการรัฐมนตรีสาธารณสุขของเยเมนในคณะผู้บริหารของกลุ่มกบฏฮูตีกล่าวว่าเครื่องบินรบชาติพันธมิตรที่มีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทางตอนใต้ของกรุงซานาขณะที่ประชาชนกำลังเฝ้าศพที่อาคารหลังหนึ่งก่อนทำพิธีฝังศพบิดาของรัฐมนตรีมหาดไทยที่เสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งผลให้บรรดาผู้มาร่วมไว้อาลัยที่มารวมตัวกันในงานนี้เสียชีวิตถึง แปดสิบสอง คนและได้รับบาดเจ็บอีก ห้าร้อยสามสิบสี่ คนอย่างไรก็ตามชาติพันธมิตรได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ดังกล่าวโดยยอดผู้เสียชีวิตครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่มากที่สุดครั้งหนึ่งในเหตุโจมตีใดๆที่เกิดขึ้นในครั้งเดียวนับตั้งแต่ชาติพันธมิตรภายใต้การนำของซาอุดิอาระเบียเริ่มปฏิบัติการทางทหารเพื่อพยายามที่จะคืนอำนาจให้กับประธานาธิบดีอับรับฮูแมนซูฮาดีหลังกลุ่มกบฏฮูตีโค่นอำนาจเมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมาค่ะ
พายุเฮอริเคนแมทธิวได้ขึ้นฝั่งที่มลรัฐเซาท์แคโรไลนาของสหรัฐด้วยความเร็วลมที่ลดลงนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พัดกระหน่ำเฮติจนฆ่าชีวิตประชาชนไปเกือบ เก้าร้อย คนค่ะ พายุเฮอริเคนแมทธิวขึ้นฝั่งใกล้เมืองแมคเคลนวิลล์มลรัฐเซาท์แคโรไลนาด้วยความเร็วลมที่ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้พายุเฮอริเคนที่มีความรุนแรงระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามก็ยังคงมีความรุนแรงและทำให้เกิดฝนตกในมลรัฐจอร์เจียและเซาท์แคโรไลนาโดยที่เมืองซาวานนามลรัฐจอร์เจียพายุเฮอริเคนแมทธิวทำให้ต้นไม้หักโค่นและเกิดน้ำท่วมก่อนหน้านี้พายุลูกนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมและทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คนในมลรัฐฟลอริดาอีกทั้งทำให้บ้านเรือนและธุรกิจร้านค้า หนึ่งล้านห้าแสน แห่งในแถบตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐไม่มีไฟฟ้าใช้ทางนี้พายุเฮอริเคนแมทธิวได้ฆ่าชีวิตประชาชนเฮติเกือบ เก้าร้อย คนก่อนที่จะเคลื่อนตัวมาถึงสหรัฐซึ่งศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสหรัฐคาดการณ์ว่าพายุแมทธิวแม้จะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆแต่ก็ยังเป็นเฮอริเคนจนกว่าจะเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสหรัฐในวันนี้ค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวในแวดวงบันเทิงต่างประเทศกันบ้างค่ะ คานเยเวสต์ได้ประกาศเลื่อนทัวร์คอนเสิร์ตของเขาที่จะจัดขึ้นในเมืองฟิลาเดลเฟียและดีทรอยต์ของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็ได้ยกเลิกคอนเสิร์ตที่นครนิวยอร์กกลางคัน หลังจากที่เกิดเหตุช็อกเมื่อภรรยาคิมคาเดเชียนเวสต์ถูกโจรใส่หน้ากากสองคนจับมัดมือและใช้ปืนขู่ในห้องพักที่เธอพักที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ซึ่งโจรก็ได้ปล้นเอาเพชรพลอยของคิมไปได้หลายล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว โชคดีที่คิมนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แต่ก็คงอกสั่นขวัญแขวนมากพอสมควรค่ะ
เพลง Party Like a Russian เพลงใหม่ของร็อบบี้วิลเลียมนักร้องชาวอังกฤษชื่อดังนะคะดูเหมือนว่าจะทำให้ชาวรัสเซียนั้นไม่พอใจอย่างมากค่ะเพราะเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับรัสเซียหลายอย่างบางคนว่าเป็นการเหมารวมเกี่ยวกับชาวรัสเซียอย่างหยาบๆขณะที่บางคนก็เดาว่าเพลงนี้นั้นแต่งขึ้นมาเพื่อล้อเลียนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียแต่วิลเลียมก็ออกมาทวิตว่าเพลงนี้ไม่ได้หมายถึงปูตินอย่างแน่นอนค่ะ
ขณะที่เบน สติลเลอร์ผู้กำกับและนักแสดงตลกชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Twitter เมื่อเดือนมิถุนายนเมื่อ สอง ปีก่อน ว่าแพทย์ได้วินิจฉัยว่าเขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก และหลังจากนั้น สาม เดือนเขาก็ต้องเข้ารับการรักษาที่ยากลำบาก แต่หลังจากที่ผ่าตัดแล้วนะคะเขาก็หายจากอาการมะเร็ง ซึ่งทั้งหมดนี้เขาบอกว่าต้องขอบคุณการตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากที่เรียกว่า พี เอส เอ ที่ทำให้เขาต้องรับการรักษาอย่างรวดเร็วจนหายในที่สุด แม้ขณะนี้ พี เอส เอ จะยังไม่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางก็ตามค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะมาดูผลฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกค่ะโซนยุโรปนัดที่สองเยอรมนีและอังกฤษได้เป็นผู้ชนะทั้งคู่ค่ะ โดยกลุ่ม C อาเซอร์ไบจันชนะนอร์เวย์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ เยอรมนีถล่มสาธารณรัฐเช็กสามประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกับไอร์แลนด์เหนือที่ชนะซานมาริโนถึงสี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ กลุ่ม E นะคะ กลุ่มนี้ ทำประตูกันอย่างถล่มทลายค่ะ โดยอาร์เมเนียแพ้โรมาเนียศูนย์ประตูต่อห้า มอนเตเนโกรชนะคาซัคสถานห้าประตูต่อศูนย์และโปแลนด์ชนะเดนมาร์กสามประตูต่อสองค่ะ ส่วนกลุ่ม F นะคะ อังกฤษชนะมอลตาสองประตูต่อศูนย์สกอตแลนด์เสมอลิทัวเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสโลวีเนียชนะสโลวาเกียหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ซึ่งหลังเกมนะคะ การ์เรต เซาเกต หัวหน้าผู้ฝึกสอนของอังกฤษ เปิดเผยว่าลูกทีมของเขาเล่นได้ดีตลอดทั้งเกม แต่ควรที่จะทำประตูได้มากกว่านี้ เพราะว่ามีโอกาสหลายครั้ง ส่วนเวนรูนี่ที่ฟอร์มไม่ดี และก็โดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนั้น ส่วนตัวคิดว่ารูนี่ยังคงแสดงความเป็นผู้นำได้ดีตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา และนักเตะทุกคนก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้ว ส่วนโยอัคคิมเลิฟเฮดโค้ชของเยอรมนีนะคะได้เปิด เผยว่าลูกทีมนั้นเล่นได้ตามแผนที่วางไว้ทำให้เล่นง่าย
Der Thomas Müller ist natürlich auch immer in der Lage, wenn er dann Chancen hat, auch Tore zu erzielen.
ทั้งยัง กล่าวชื่นชมโท มัสมุลเลอร์ที่ ทำสกอร์ให้เยอรมนีมาอย่างต่อ
Jetzt hat er wieder bei uns auch einen guten Lauf und von daher
เนื่องตั้งแต่ ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ และในเกมนี้ก็เหมาคนเดียวไปถึงสองประตูค่ะ
spielen. Die Tschechen haben ja
ไปต่อกันที่กอล์ฟยูโรเปียนทัวร์อัลเฟรดดันฮิลลิงส์แชมเปี้ยนชิพที่สกอตแลนด์นะคะ จบรอบ สาม ไทเรล ฮัตตัน โปรจากอังกฤษทำวันเดียว แปด เบอร์ดี้แบบไม่เสียโบกี้ ขึ้นนำเดี่ยวที่ สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีลอสฟิชเชอร์เพื่อนร่วมชาติตามอยู่ สาม สโตรก ส่วนพรหมมีสวัสดิ์โปรจากไทยตีเกินอยู่ สอง โอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบแปด อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหก ร่วมค่ะ ขณะที่กอล์ฟ Lady European Tour รายการ Lady Open de France ที่ฝรั่งเศสนะคะ จบรอบ สาม ไดอาน่า ลูน่า โปรสาวจากอิตาลีขยับขึ้นนำเดี่ยว หลังทำเพิ่ม สาม อันเดอร์เป็น สิบสอง อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โดยมีเบนอัตเลนจากสหรัฐไล่หลังเพียงสโตรกเดียว ส่วนทิติยาพฤกษถาพรโปรสาวหนึ่งเดียวของไทยในรายการนี้ ตีเกินอยู่ แปด โอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบแปด อยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า ร่วมค่ะ
ส่วนบ่ายวันนี้ต้องลุ้นกันหน่อยนะคะ หลังจากที่แบดมินตัน เอส ซี จี Thailand Open มีนักแบดมินตันไทยเข้าชิงชนะเลิศได้ถึง สาม รุ่นค่ะ แบดมินตัน เอส ซี จี Thailand Open จะชิงแชมป์กันเป็นวันสุดท้ายในช่วงบ่ายของวันนี้ นักกีฬาของไทยทำผลงานเยี่ยมเข้าชิงชนะเลิศได้ถึง สาม รุ่น เริ่มจากชายเดี่ยวนะคะ ธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข ที่รอบรองชนะเลิศเอาชนะเคนตะนิชิโมโตะจากญี่ปุ่นไป สองต่อศูนย์ เกม เข้าไปลุ้นแชมป์กับโซนี่คุนโคโรจากอินโดนีเซีย ซึ่งจะแข่งขันกันเป็นคู่สุดท้ายในวันนี้ก็คือคู่ที่ห้าค่ะ
เช่นเดียวกับหญิงเดี่ยวนะคะ ไทยเราก็ได้น้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ที่ได้เข้าไปลุ้นแชมป์หลังจากเอาชนะโกจินเวยจากมาเลเซีย สอง เกมรวดสำหรับรอบชิงชนะเลิศจะพบกับอายะโอโฮริจากญี่ปุ่น คู่นี้เริ่มเป็นคู่ที่สองค่ะ
ส่วนประเภทหญิงคู่ก็จะลงสนามรอบชิงชนะเลิศเป็นคู่แรกนะคะซึ่งไทยมีพุทธิตาสุภาจิรกุลจับคู่กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยทำผลงานดีในรอบตัดเชือกที่ชนะนักหวดจากญี่ปุ่นมาสองเกมรวดเข้าไปลุ้นแชมป์กับมายุมัตสึโมโตะกับกานะทาคาฮาร่าจากญี่ปุ่นอีกเช่นกันเริ่มบ่ายโมงตรงนะคะที่อาคารนิมิตบุตรสนามกีฬาแห่งชาติค่ะไปเชียร์แล้วก็ไปให้กำลังใจกันได้ค่ะ
สิบสี่ งานจัดพร้อมกัน One Stop Shopping Expo อลังการเฟอร์นิเจอร์ แต่งบ้าน แต่งสวน อุปกรณ์ทำบ้าน ผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน เปิดเมืองเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฮเทค พันไม้และสัตว์เลี้ยง Wedding Studio เพื่องานแต่ง สินค้าเพื่อแม่และเด็ก แฟชั่นและเครื่องประดับ สนุกสุดเหวี่ยงกับเหล่าศิลปินดาราช็อปเพลินๆกับสินค้าโอท็อปเที่ยวทั่วไทยย้อนอดีตกับ แปด ตลาดน้ำตำนานอร่อย งานเดียวครบ จบทุกความต้องการ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ณ Impact เมืองทองธานี
ร่างกายเป็นกลไกซับซ้อนค่ะ แต่จะทำแบบนี้ได้ร่างกายต้องฝึกฝนค่ะ
ใหม่ วีฟิตน้ำนมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสีม่วงสัญชาติไทย วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ แคลเซียมและเหล็กสูง
นี่แหละน้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ของคนไทย
วีฟิตน้ำนมข้าวจากข้าวเกษตรอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ เทศกาลเจอิ่มบุญกับวีฟิต
อำพลฟูด มุ่งมั่น พุ่งขึ้น ไม่เคยยอมจม ทุกทางตัน ย่อมมีทางออก ถ้าร่วมมือ ถ้าอยากรู้ว่าบนจุดสูงสุด เสียงซ่ามันดังกึกก้องต่างจากความเงียบที่ก้นแก้วยังไง ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์
อำพลฟู้ดร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและเทพผดุงพรมะพร้าว presents Magic Moment เพลงรักของดี้ดนตรีของแต่ง ปรากฏการณ์ทางดนตรีที่จะร่ายมนต์สะกดด้วยบทเพลงของดี้นิติพงษ์ห่อนาคในรูปแบบวงออเคสตราโดยแต่งภูสิทธิ์ไลท์ทองร่วมด้วยกองทัพศิลปินชั้นนำมากมาย รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ส่วนช่วงนี้นะคะไปติดตาม Smart Business กับอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับคนบางคนทำไมถึงสามารถจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จทั้งทั้งที่ธุรกิจทุกวันนี้เนี่ย มีคนชอบถามว่าทำอะไรจะรวยผมก็บอกว่าทำเนี่ยนะฮะอาหารสุขภาพความงามเด็กการศึกษา แล้วก็อีกประมาณเกือบสิบธุรกิจเนี่ยนะครับ พอผมบอกไปแบบนี้เขาบอกว่าอาจารย์ธุรกิจที่อาจารย์บอกมาเนี่ยทุกคนก็ได้ทำไปแล้วแล้วหนูจะทำอย่างไรดีถึงจะประสบความสำเร็จ ผมก็บอกว่าถ้า ธุรกิจใหญ่ๆเช่นอาหารก็ทำไปเยอะแล้วความงามก็ทำไปเยอะแล้วสุขภาพก็ทำไปเยอะแล้วเนี่ยนะครับท่านต้องรู้จักผสมธุรกิจต่างๆเข้าด้วยกัน ท่านก็ทำอาหารสุขภาพเพื่อผู้สูงวัยสิครับเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะมีการประกาศออกว่าเด็ก Gen X นะฮะคน Gen X มีเท่าไหร่ครับยี่สิบสามล้านคนคน Gen Y มีสิบเจ็ดล้านคนคน Gen Z นะฮะมีสิบเอ็ดล้านคนท่านก็ดูสิครับว่าคน ที่มีเยอะขนาดนั้นเขาเรียกว่าขนาดตลาดเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมาซื้อสินค้าของเรา นะฮะ ในหนังสือที่ผมเขียนเอาไว้นะฮะไม่ให้ดูปกนะฮะเดี๋ยวจะหาว่ามาขายของมีบทหนึ่งเขาบอกว่าจงหาช่องว่าง ในตลาดและธุรกิจ ผมเคยถามเถ้าแก่น้อยว่า เอ อี ซี เข้ามาแล้วเถ้าแก่น้อยบุก เอ อี ซี ยังไงเขาบอกอาจารย์ผมเนี่ยไปสี่สิบห้าประเทศทั่วโลกนะครับผมไม่ได้มาครอบคลุมเท่า เอ อี ซี ถามว่าเถ้าแก่น้อยเห็นช่องว่างตลาดยังไงครับ เถ้าแก่น้อยตอนแรกเนี่ยนะครับทำเกาลัด ช่องว่างตลาดของเกาลัดก็คือเกาลัดมีขายเฉพาะที่เยาวราชแต่คนอยากกินเกาลัดไม่ได้มีเฉพาะที่เยาวราชเถ้าแก่น้อยก็เอาเกาลัดไปขายที่อื่นที่มีคนอยากกินด้วย สาหร่ายนะฮะซึ่งอาจจะมีสาหร่ายซึ่งก็มีกินกันจำนวนไม่มากเลยนะครับ คำถามคือว่าทำไมเราไม่เอาสาหร่ายเนี่ยนะฮะมาใส่ถุงแล้วก็ปรุงรสให้อร่อยแล้วก็มีขายตามเซเว่นอีเลฟเว่นเห็นไหมครับ เหมือนกันอย่างที่เมื่อวานผมพูดไปนะครับมันจะมีคนจำนวนหนึ่งชอบกินแมลงทอด แต่ถามว่าต้องไปรอซื้อขายตามตลาดนัดทำไมไม่เอาแมลงทอดมาใส่บรรจุภัณฑ์สวยงามแล้ววางขายตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนี่คือตัวอย่างนะครับว่าสินค้าที่คนอื่นก็ทำอยู่แล้วแต่มันยังมีช่องว่าง อีกจำนวนมากที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่เรามองเห็น ช่องว่างนั้นไม่ใช่ที่ตัวสินค้าแต่เป็นช่องว่างคือบางที่ ไม่มีสินค้าแบบนี้ขายหรือขายสินค้าแบบดั้งเดิมแต่ไม่ได้เอามาใส่บรรจุภัณฑ์แล้วทำให้มันสวยงามแล้วโปรโมทให้คนทั่วไปรู้จักครับ
ขอบคุณอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้ต้องบอกว่ายังคงต้องระมัดระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้เพิ่มการระบายน้ำทำให้ตอนนี้ประชาชนที่อยู่ริมฝั่งเจ้าพระยาตอนล่างนะคะก็คือตั้งแต่ปากเกร็ดยาวไปจนถึงปทุมธานีของรังสิตก็คือตั้งแต่คลองสามเป็นต้นไปนะคะต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยรวมถึงต้องติดตามการรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ติดตามได้จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือว่าจะติดตามการพยากรณ์อากาศจากทางททบห้าก็ได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาเวทีข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะคะ
ค่ะ
ติดตามสถานการณ์ข่าวรวมไปถึงรายการต่างๆของททบห้าได้เพียงกดหมายเลขหนึ่งที่เครื่องรับสัญญาณของท่านค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ